สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ Ruankaew mobile chanel นะครับเสนอรีวิวในการสร้างรายได้ให้กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะก่อนหน้านั้นได้รีวิวในการใช้เน็ตฟรีมามากมาย ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนการใช้ ในการรีวิวให้เพื่อนๆมีรายได้บ้างนะครับ อันนี้ก็นำเสนอในเรื่องแบบง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือการย่อลิงก์นะครับแล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ต่างๆ เพื่อใครคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ เพราะในการคลิกนั้นจะมีการรออยู่ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ถึงจะได้เข้าดูได้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆสามารถใช้เทคนิคต่างๆ ได้ แต่วันนี้เสนอรีวิวในการที่ แบบย่อๆให้เพื่อนๆง่าย ๆ ว่า ใช้งานอย่างไรสมัครอย่างไรนะครับ หลังจาก เราโหลดได้จาก Play Store นะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า adf.ly นะครับ หน้าต่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนรูปผึ้งนะครับ บินอยู่ตรงหน้า อักษรภาษาอังกฤษ ADF นะครับ แล้วก็จุด ly นะครับ เราก็ทำการโหลดเสร็จก็ทำการเปิดเลยนะครับ เปิดเสร็จนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะมี Facebook เข้า ใช้งานอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าสู่ระบบ Facebook ได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆได้ มีอีเมล หรือว่ารหัสผ่านนะครับ เพื่อนๆก็กรอกเข้าไปได้ตรงข้างล่างนี้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีลงทะเบียนใหม่ก็ได้ เพื่อนก็คลิกเข้าไปตรงจุดลงทะเบียน เพื่อนก็พิมพ์ชื่อนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลที่เพื่อนมีเรียบร้อย รหัสผ่าน 2 ครั้งนะยืนยันแล้วก็คลิกลงทะเบียนนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับผมก็ข้ามไปผมจะ เข้าไปสู่ระบบด้วย Facebook ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ง่ายที่สุดนะครับ เราก็เข้าไปด้วยระบบ Facebook เสร็จนะครับหน้าต่างหน้าตาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเพิ่งได้สมัครหรือว่าศึกษามาก็ วันสองวันเองนะครับ ก็เริ่มเอาไปวางไว้เริ่มเอาลิงก์เข้ามาวางไว้ในที่ต่างๆนะครับ ก่อนอื่นนั้นดู 3 จุดด้านบนก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะภาพรวมเมื่อกี้ก็อาจจะบอกว่า เรามี ลิงก์ที่เอาไปวางแล้วก็มี การใช้งานเมื่อวานผมดูเมื่อวานนะครับ ผมไปวางไว้ 2 ที่นะครับ ก็มีคนคลิกเข้าไป 2 จุดนะครับ รายได้เมื่อวานก็ จุด00040อีกหน่อยเราก็จะมาอัปเดตกันว่ามีใครคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะเข้าไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานวันนี้วันหลายๆวันต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยววิธีการเดี๋ยวผมจะบอกให้ ตอนนี้เรามาดู 3 จุดด้านบนก่อนนะครับ ก็จะมีภาพรวมเหมือนที่เมื่อกี้นะครับ ลิงก์นะครับอันนี้เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ค่าเริ่มต้นเห็นไหมฮะ ก็จะมีรายการลิงก์ที่เราเอาไปวางไว้หรือว่าใครเข้ามาชมนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ สถิติเขาก็จะบอกว่าสถิติช่วงเวลาไหนที่คนคลิกเข้าไปเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับ ไอ้ตรงนี้ถอนนี่ยังไม่พูดถึงนะครับเพราะว่า ก็ยังไม่มีรายได้อะไรมากมายก็มี ลิงก์ที่สร้างรายได้ก็อยู่2 ครั้งแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้แจ้งให้เพื่อนๆให้ได้รับทราบก่อนว่า เรามาทำสร้างรายได้ให้พร้อมกันก็ถือว่า ก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่ารายได้เข้ามาเราก็มีรายจ่ายอยู่แล้ว เห็นไหมฮะอันนี้การตั้งค่าก็เป็นตั้งค่าภาษาไทยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมยังไม่ออกจากระบบนะเพราะผมใช้ Facebook นะครับเข้าโดยใช้การใช้ Facebook นะครับ ตรงอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับมาดู Account อีกหน่อยหนึ่งนะครับ Account นี่ก็เป็น ส่วนตัวที่เราจะเมมเข้าไปนะครับสามารถสร้าง รายการเปลี่ยน password ได้นะครับแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวข้างบนนี้แถบแรกข้อมูลส่วนตัวนะครับ personal information นะครับแล้วก็ แถบถัดไปก็เป็น change password นะครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยน รหัสได้นะครับ payment information ก็คือการรับการจ่ายนะครับ รับชำระจะเข้าธนาคาร โยงธนาคารตรงไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยว add setting เดี๋ยวเข้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ mobile app add อ๋ออันนี้ก็น่าจะไม่ ปล่อยให้ตามนั้นกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้าใจ ยากและจะงงไปนะครับ เราก็ออกจากตรงนี้นะครับ เพื่อ จะแจ้งให้กับเพื่อนๆว่า อันนี้ของวันที่2เนี่ยมีการคลิกเข้าชมไปแล้ว2ครั้งเห็นไหมฮะ เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มี2ครั้งครับวันนี้ ยังนะครับอันนี้เป็นของเมื่อวานนะครับเห็นไหมฮะ ในการใช้งานหรือว่าการทำงานจริงๆนะครับผมก็จะออกจากจุดนี้ก่อนนะครับยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ในการที่จะย่อลิงก์นั้นเราย่อใช้งานอย่างไรนะครับ ผมจะเอา สมมุติว่านะครับอันนี้สมมุติว่าเราอยากจะนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็จะ คลิกข้างบนนะครับเพื่อคัดลอกลิงก์ไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะคัดลอกลิงก์ก่อนนะครับ คัดลอกลิงก์ ของแต่ละเรื่องที่เราอยากจะให้สร้างรายได้นะครับแล้วเราก็เข้าไปที่ แอดไฟล์ของเรานั่นแหละครับ เข้าไปเดี๋ยวนะครับหาไม่เจอแล้วครับ ตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปที่แอดไฟล์แล้วก็ เอาไปวางไว้นะครับ Copy กันแล้วมาวางไว้แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมแล้วก็ทำการหดนะครับอันนี้ก็คือเขาบอกว่าย่อส่วนเนี่ยฮะอันเดียวกันครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ทำการคัดลอกแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ก็ไม่ยากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับเราจะไปวางตรงไหนในเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ครับสำหรับเรื่องราวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ลิงก์การทำอาหารหรือว่าลิงก์เรื่องที่น่าสนใจอะไรที่ เป็นของเราเราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับโดยที่เรา ไม่ได้ใช้ลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างเฉยๆว่า เราอยากจะนำเสนอตรงจุดไหนนะครับหรือว่าเอาเป็นว่าเป็นผลงานของผู้อื่นแต่ว่า ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะครับเราก็สามารถคลิกลิงก์อันนั้นไปวาง เผยแพร่นะครับและก็ใครคลิกเข้ามาก็สร้างรายได้นะครับไอ้ตรงนี้ผมยกตัวอย่างจาก การรีวิวตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราจะอยากจะสร้างรายได้กับตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ การแชร์นะครับผมจะแชร์เข้าไปใน LINE นะครับ เพื่อนก็เข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ ลองดูนิดนึงนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับผมจะแชร์ไปบนไทม์ไลน์เลยนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่าผมยังไม่เอานะครับเพราะว่าผมต้องคลิกคัดลอกตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อทำการย่อนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ คัดลอกก่อนนะครับ เราคัดลอกก่อน แล้วคลิกเข้าไป ออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วคัดลอกเมื่อกี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเอาไปวางนะครับก็มีสองทางหรือว่าหลายทางก็ได้นะครับ ผมก็จะคลิกคัดลอกเสร็จครับผมก็เอาจะเข้าไปวางใน แอดไฟล์นะครับตอนนี้หาไม่เจอแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับไปวางในตรงนี้ให้เข้าย่อส่วนหรือหดลงมาก่อนนะครับ ก็วางลิงก์ลงไปนะครับ วางแล้วก็ทำการ กดคลิกด้านขวามือนะครับเห็นไหมเขาก็จะย่อเสร็จแล้วเราคัดลอกนะครับ เห็นไหมฮะเราก็ออกจากตรงนี้นะครับไปเข้าไลน์ใหม่นะครับ ถ้าเราไปวางเลยก็ไม่ได้สร้างรายได้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมยังไม่วางนะครับผมก็จะออกจากตรงนี้นะครับผมจะคลิกใหม่ที่ใช้ที่ Copy จาก Add File นะครับ ผมก็จะโพสต์เข้าไปวางนะครับอันนี้จริงๆอาจจะมีรูปภาพอะไรด้วยนะครับแต่ตรงนี้ผมยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆว่าถ้าผมวางตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะฮะ http นะครับ adf.ly @file นะครับแล้วก็มี ลิงค์ย่อนะครับขอโทษครับ แล้วก็มีรูปนี้ขึ้นมานะครับใครจะคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับอันนี้ทดสอบให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเข้าในเอาง่ายๆว่า ถ้าคลิกด้านล่างนี้อาจจะไม่ได้นะครับเพื่อนๆ
นะครับในวันนี้
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมีเทคนิคในการใช้
ชื่อแอปว่า SSS
งานด้วยนะฮะ
Full Speed นะครับ เป็นแอปที่
ผมจะออกจากตรงนี้ก่อนให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆก็สามารถคลิกข้างบนนะครับ เห็นไหมฮะ ในช่วง5วินาทีนะครับช่วง5วินาทีนั้นต้องรอเห็นไหมฮะ รอเสร็จนะครับ ช่วงนี้ที่เราจะทำเงินได้นะครับ เห็นไหมฮะ รอเสร็จแล้วก็ค่อยกดข้ามนะครับ ท่านผู้ชมก็กดข้ามไปอันนั้นก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้แล้วครับและถึงจะเข้ามาการใช้งาน ของ ตัว เนื้องานจริงๆนะครับหรือว่าเนื้อหาที่เราอยากจะนำเสนอเห็นไหมฮะ อันนี้ผมก็ขอออกจากตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในการสร้างรายได้เพื่อนๆก็ จะมีวิธีอีกหลายวิธีนะครับที่สามารถ ทำได้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปสมัครอีกตัวหนึ่งนะครับ PayPal ก็การสมัครก็ไม่ยากครับ ง่ายๆเหมือนลักษณะของ แอป AdFi หรือว่าสร้างรายได้นี่แหละครับเดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่า รายการนี้จะขึ้นมาแทรกนิดนึงครับ วันนี้ก็เสนอ การนำเสนอแอป AdFi นะครับเพื่อให้กับ เพื่อนๆที่อยากจะสร้างรายได้ ให้กับตัวเองนะครับในอนาคตด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรีวิวของ Ruankaew mobile chanel นะครับ แล้วเราจะมาสร้างรายได้ด้วยกันหลังจากที่เราใช้เน็ตฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ